Get ready.
4D Box
นั่นทำไมเดาไม่ผิดแต่แม่งบอทเอาโอ้โห
โอ้โหตัวระเบิดตัวเอง
บ้าเอ้ยน่า
เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนท่า
กลัว น่ากลัวยิ่ง
มันเปลี่ยนท่า
ยังรอด เหี้ย
สวัสดี
เหี้ย
ฮัลโหล
สวัสดี สวัสดี
เหี้ย
สวัสดี สวัสดี
เออ
เอาสวัสดีตัวละ
แกเห็นเพื่อนเราไหมแกเห็นเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นไหม
แล้วกูจะกลัวเหรอ กูจะทำลายดวงดาวนะเลย
โอ้ย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
มึงจะไปไหนซะละมึงกลับมากูนี้
ตัด
เนี่ยฉันอยู่กับเพื่อนฉันอยู่กับเพื่อน
กูจะตีมึง
แจ็คกู
เอ้าเหี้ยแจ็ค
เออ
แจ็คกู
ไม่
อ่า
ดาวเองเต็มเร็วอย่างเว้ย
ก็คิวหนึ่งไง
มันตีคนมา
คือ
สัตว์
คนที่ยังไม่เกิดอ่ะ
คิว เดี๋ยว อ้อยก่อน ตาเบนนับคิวแทนดาวตอนเริ่มแรกโอ้โห
ใช่แล้วก็ใช้ดาวไม่ได้ด้วยมันต้องคิวอย่างเดียว
เอาลูกออกมา
แล้วก็อีเวทไม่ได้ด้วยต้อง defense อย่างเดียว
คูณ2ตกอะไรดีเนี่ย ชีวิตนี้จะได้ตกอะไรดีๆไหม
ชีวิตนี้จะได้ยืนไหม
ตกดาวโอเค
โอ้ย
อ้าว
นั่นบ้านตูแกทักทายเพื่อนตูยัง
สวัสดี
โอ้11เลยเหรอไปไหนดีวะ
ฉันต้องฆ่าให้ได้อีกสามตัวฉันก็อันนี้ละ
กลับบ้านสิรออะไร กอด
เลือดกูสามนะ จะตีกูเหรอ ไม่ตีกูอ่ะ
นับคิวแม่ง
ถ้านำคิวฉันต้องไอ้นี่ฉันต้องฆ่าให้ได้ห้าถึงจะปลดล็อกตาต่อไป ถ้าจะไม่ผิด1 2 5 9 14
ไม่ โอ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้เป็นช่วงเต่าสองลูกเลย โคตรทุเรศ
มึงไม่ตีกูกูตีมึงเองก็ได้วะ อืม
เออ
นี่ไป
เรื่องของกูบอท
หนึ่งด้วยนะ อิชิหาย
นี่ ดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปไหนไกล
โอ้
ขออีก
การ์ด
สามตัวนะ
การ์ด การ์ดในมือก็โคตรไร้ประโยชน์เลยตอนนี้
ตี
เฮ้ย
อืม
เออ
อีดาดา
เออใครเป็นนักฆ่าล่ะ
แค่ละไป
ขอบคุณสำหรับการคิวนะ
นี่ มาดูพรทับใน Steam Browser ได้ไหมเนี่ย
โอ้
ฮะอะไร
ลองเปิดดู
พรทับ
ไม่เคยลองดูเหมือนกัน
เฮ้ยได้วะ
รู้แค่ว่าเล่นเฟซได้
ได้วะ จะดูได้ไหมวะ
พรทัมมันครอบจักรวาลนี่หว่า
ไหนดีไปเอาดาว
เฮ้ยดูได้ด้วยวะ
No นี่ดีกว่า โอ้
หก
หวังว่า Steam คงไม่มาเช็คนะว่ากูเปิดเว็บอะไร
โห แต่นั้นก็เกินไป
แล้วมันหลักประเทศเขาเป็นประเทศเสรี
เออ มีเหออะไรเขาให้ดูได้
ไม่เหมือนประเทศไทยอะไรอะ อะไรนะสระกระทรวงอะไรนะ
อย่า
สึกกระทรวงอะไรนะสระ
กระทรวงอะไร มาถามตัวนี้นะ
เอาเขาบอกอย่างนี้เหรอ
ไม่
ทำไมไม่ตีอ่ะ
ไม่ เหี้ย
ได้ได้ ได้จะตามมึงไปเอง ได้กูตีมึงเอง
โอ้โหบวกสี่
โอ้
เหี้ย
โห โอ้โหไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เธอละขอคิวอีกหนึ่งนะ
ไม่
ขออีกหนึ่งสิ
เออ
สุรดาวแม่งโคตรเท่69
มีตีซาคุ
ลุกมาสิลุกลุกมาลุกมา ฉันจะไปหาคนข้างหน้าแล้ว เอาบอท
ปึ๊บวางแท็บแล้วก็ไปละ
เอ้ย
เจ๊
เหี้ย
โอ้โหเลือดจะหมดอยู่แล้วยังมาเจอไอ้นี่อีก
ฟอส ฟอสไม่รู้หรอที่นี่มันถิ่นลุง
จริงเหรอ
ดูดิสีเหลือง
เออว่ะ ไปดีกว่ากู
จะหนีเหรอจะหนีเหรอ กูตีบอทก็ได้ เอาบอทไม่ตายด้วยเย็ดแหม
ฮัลโหลบ้า
มันยังไม่มีการไฮเปอร์หรอกเชื่อลุง
โหแค่สอง กลับบ้านเอาเลือดดีกว่า
เมื่อไหร่ที่บ้านจะให้อภัยกู
สาคอ
ซาคุซาคุเฮแปะ
ไม่ตายด้วย
เอ้ามันไม่ตีเอ้าอีดอกท้อ
อ้าว กลายเป็นการย้อนกลับ
กูอะมา
ไปนี่ดีกว่า เฮีย
ขอบคุณครับ มาให้ตีมามะ
ห่วย
จะ
นี่
ตีเขาไม่ดูเลือดตัวเองเลย
อือ หนีไม่ได้
เทิร์นเทปลดล็อก achievement turntable
โอ้ ตาโค
โซละขา
เฮ้ย
อะไร
เอ้า
โดนตุยแน่พี่
หลัง
ไม่ถึงเรียกทำไม
โซละขา ดูหลังนะคะ
ชิปครบ5แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่สี่สี่ตัดที่ห้า ตีดิค่ะหล่อพ่อแบบนี้เหรอคะ
เพื่อนกูมาแล้วก่อน
<laughs> จิมเมอร์กลัวเหรอคะ ไอ้สุรัตน์ดิเรามีมือด้วยดิ ดูดิเรามีมือด้วย
ใช่เหรอวะ
<laughs> เหมือนมันมีมืออะดูดิ เชื่อมกันพอดีด้วยอะ โซละขา
บอทแม่งเลือดน้อยกว่ามึงไม่
ตายหา
ไปไหนคะ
เอา
โซละขา อ้าว
สองอีก กลับร่างเดิม
เฮ้ยโซละครบ5 ดาวแล้ว
โคตรไว
ดีว่ะ โอ้ นายยี่สุดๆตีตัวเมีย กูก็ตีมึงเนี่ยแหละ
กูก็ตัวเมีย
ไม่ตีตูจังเลย
ตายไปสี่ดอก อีอี อีอี
ชอบไอ้ตูเป็นกระถางต้นไม้เลยนะ
บอส เอ เอ
ตามไม่ถึงจะตามทำไม
อื
ตามไม่ถึงจะตาม
ยอม drop ดาวเลยวะ
ม ดาวไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วอ่ะ
เพื่อน เพื่อน
ภาษาไทย
นี่เรียกคุ้มไหม
ไม่น่าคุ้ม กูเหนื่อยใจ เสียใจจัง
บอทสีดาว
มึงอะฮะดาวมึงจะตายไปเถอะ
เอื้อ
เหี้ย
โอ้โหย้อนจับด้วยย้อนจับด้วยย้อนจับ เขาลุกแล้วอะ ตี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 
เพื่อนข้าอยู่เพื่อนข้าอยู่ใต้เท้า
เฮ้ยหลบได้โอ้
เหี้ย หลบได้เหมือนกัน
งั้นก็มาเจอนี่
ไอ้เหี้ย ที่ใส่หน้ากูเลยดีกว่าอะ
โอ้โห
คุ้มไหมเนี่ย
ไม่
จะเอาอีกตัวเหรอ
I'm on fire
คุ้มไหม
โอ้โห defense ก็ไม่ได้นี่ชิบหอย
มาเจอเพื่อน
อู้ อืม
แค่ไม่ก็คืออะไรเงี้ย คิดหนักนะ โอ้โหดาวคูณสอง
มีนี่ช่วยอยู่ พุดดิ้งอร่อย จะใช้ทำไม
เออ
เอา
ลุกไม่ขึ้น
ตีต่อตีรอคอสันติปิน
ไม่ดูเลือดตัวเลย
เลือดเต็มนั่งใช่ไหม อุ้ยเหี้ยการ์ดกูดีว่ะ
เฮ้ย
นั่นมันการ์ดกู
อ้าวได้อะไรมาอยู่ในตัวเนี่ย นี่บ้านใครไม่รู้วางแม่ง
บ้านกู เมื่อไหร่พวกมึงจะเกิด
อุ้ย
ตีบอสกันเลยวะ ว้าว
บาทธนาคารกันเต็ม
จะรับไปล้าสิ
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้ลาดด้วยสภาพนี้ดินะ
เอ้ยอาจชนะก็ได้นะ
ไม่ชนะแล้วล่ะ
เฮีย
T O R M
เฮียอ้า
นึกว่าจะได้ล้าโถ เฮ้ยไม่ฟอสเอาฟอสไม่ล้าเหรอ
ไม่
เรื่องมาเหลือหนึ่งนะ
ไม่
เอือ
เราปั๊มดาวกัน
ปั๊มดาวเลยเหรอ
ไอ้ปั๊มอะปั๊มอะ
เอือ
ไม่
<laughs> เอาไม่เอา2คูณ2เหรอ
ไม่เอาไม่เอา อยู่ใกล้ลุงไม่ปลอดภัย
อยู่กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนักกรีดวินมอไซค์ แม่งบอกเขาเสร็จหนีกูอีก
100 กว่าแล้วกูยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
ใครมาเอาการ์ดออนไฟมาเยอะแยะวะเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนะนี่มันเดินย้อนกลับนี่หว่า
อ้าว
อี
วิเหี้ย
นัด โอ้ ไอ้บอสเหี้ย
มึงจะย้อนหาตัวเลยล่ะ
ยอมแลกดีเฟนส์น่ะ
สนาน รู้เก็บคิวตัวไม่ได้ก็ไปคิวตัวอยู่ได้
ลืมไปว่าโซล่าต้องร่างสองวันด้วยว่าต้องแค่ร่างสองวันได้ก่อนด้วย
โอ้ยปัญหาทานคืนล่างดวลเป็นดวง
ว่าคะ ละเมอเหรอคะ อะไรนะวะ ฮะ ถ้ามันแผลไม่มีใช้ด้วยกันได้ที่ไหนแล้ว
โอ้ย
โอเคโค้ดเรียบร้อย จดซับเป็นไดอารี่เลยว่ะ
เอือตัวยังไม่ตื่น
เป็นไงฟอส ที่พิมพ์ในเฟซอะ
เดี๋ยวทำไมมัน hyper speed นั่นเลย
เดี๋ยว ไม่ เปิดเพลง
ให้ตื่นเถอะ
เกิดแล้วน่ะ
อะไรวะนี้ อ่ะใช้แม่งเลยไม่รู้อะไร
การที่อะไรเนี่ย ฮะ
นั่นมันการ์ดบูสำหรับโจมตี
เอาเหรอ
ใช้โดยที่ไม่มีใครให้โจมตี <laughs> เสียฟรีนั่นน่ะ
ใช่ไหมถือว่าทิ้งการ์ด อืม
เหมือนมีความแค้นกับบอทแต่บอทแม่งจะฆ่ามึงได้
ใช่
<laughs> เนี่ย
โอ้ย
จะตายหรือจะอยู่จะตายหรือจะอยู่ ไงเพื่อนทำอะไรกันไว้
เฮ้ย เดี๋ยว 39 ชัปเปลแล้วเหรอ
ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> วันนี้เพื่อนโหดกับเราจังเลยวะ
ปัด
อะเออ ฟ้า มาทำอะไรตรงนี้เหรอคะ
สวย
เอาสาม เอา
อ้าวเหี้ย
เอาเฮียแล้วไงกูเฮียกว่าตาย
<laughs> ไว้ไว้
<laughs>
เอาไปแดกไอ้สัตว์ เกือบตาย
โอ้ ในการอะไรมีประโยชน์กับชีวิตบ้านเนี่ยโอ้โห
การ์ดฮิวก็ไม่มี
อ๋อไอ้การ์ดนั้นบูททำให้ตัวเองถึงตายก็คืนชีพทันที
อ๋ออ่ะแสดงว่ามีประโยชน์เลย
บอทมันเหลือเท่าไหร่ ไงเพื่อน เอ้ยอ๋อ อ๋อ พลอนดีกับบอททำไมเนี่ย
เออ กระชากหัว
กระชากหัวแพนกวิน
ใช่
ไม่พอไม่พอ
กระชากหัวฟอส
ทำไมวะ
โอ้โห
เอออะ
มีความแค้นอ่ะมีความแค้นเหรอโอ้ย
เขาเราได้การแล้วฟอส จะตีหลำ
ไม่ เอาการ์ด
เยี่ยมเป็นแผนที่ฉลาด ตีมึง
ป่วย
หก ที่ ทำอะไรกูไว้เยอะทำอะไรกูไว้เยอะ
กูทำอะไรกูทำมาครั้งเดียวเอง
นี่ บอสมึง ไง เออ
สะใจมาก
เอ้ย
ป่วย
อะไร
เดี๋ยว
อะไรหลำ
โอ้โหฟื้นคืนชีพทันทีด้วยนะอีบอทเลว
อะไรหลำ
อย่างนั้นแหละ ไม่
ไปไหนจ๊ะ ยังไม่จะหนีพ้นเหรอ
ไอ้นี่ พ้น
โอ้ยพ้นจริงว่ะ เอ้ยจะ
เมอรี่คริสต์มาสนะ
บอดแม่งตามลงแล้วตัวผ่านตัว
บอท
ไปไหนนะ
ไปพัทยากันเถอะ
นั่นสิเนาะไปท่ายาเนี่ยอะ บอดแม่งให้วนอยู่งั้นนะเหมือนมันจ้องโซล่าอยู่ไม่กะไม่โซล่าชนะ
มึงไม่ตื่นเลยนะ ทำไมแม่งเล็งกูวะ
ไอ้ควายบอสมึง
มันยังอยู่อีกเหรอนึกว่าตายแล้วนะ500
เอาแล้วบอทมันเริ่มเปลี่ยนหัวแล้ว
เอาเหี้ยกดคิวทำไมโอ้ย ตัง500ของข้า ข้าจะนก
อ้าวเมียนก
เอาสเตฟาน
ปะ นะ โจนาธาน
เออจำผิด
เทฟานเฮียอะไร
สเตฟาน
เฮียไม่บอด <laughs> ใครกันสักคนเหรอวะ
จง สลับที่
เฮ้ยไหม โซล่ามันอยู่ในเขตของมันเออมันดาวไม่ครบดาวไม่ครบโอเค
กอด
ไม่ใช่เขตฉัน
ยังไม่ครบดาวไม่ครบโอเคโอเคโอเค
คือแม่งเลยโจนาธาน
ตอนนี้ฟอนต์มีโอกาสชนะสุดแล้ว
ดูดาวดิ โคตรเหี้ยเลย
หอนมัน
หนีกูอีกแล้ว มันก็วนอยู่อย่างนั้น
เออ
กูแล้วสติกูทำอะไรก็ได้ที่ไม่เสียดาว
คูณสองว่ะ
ไอ้บอส แม่ง มึงจะเก่งไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วโอ้โหฟอนต์จะชนะ
อีกนิดเดียวเข้าได้แล้วเนี่ย
แจ็ค ตีบอทก่อน
แย่โก เอือ
แน่นอนอีเวน เอ้ยเจ็ดอีเวนไม่ได้ ตามด้วยมือเอาเหี้ย
เอือ
เอา ผลลัพธ์ที่อาจจะเป็นเบเดต้า เฮ้ย
อ่า
หนึ่งไหมไม่หนึ่งสี่
แย่จัง เอาการ์ด การ์ดอะไรวะเท่ดี
มานี่
อ๋อ แต่มันก็ไม่มีแท็บการ์ดนี่หว่า
มึงก็อีกตัว เฮ้ย
ยา
มัวแต่สนใจตู่
พยายามตีบอดแล้วมันบอดมันไม่ตายอ่ะ
บอทไม่เชี่ยชิบหาย <laughs>
กระถาง